โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับ ก็ มากันในชุดนักเรียนนะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เพราะว่า กลับโรงเรียนมาแล้วก็อัดเลยนะครับก็ลงเลยต้องขอโทษนะ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปแบบไม่เป็นเวลานิดนึงนะต้องขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับคุกกี้ตัวละคร epic ที่น่าปั้นที่สุดนะตอนนี้นะผม ไม่รู้นะว่าใครจะเอาไปใช้เป็นผลัดแรกหรือผลัด2นะแต่ผมแนะนำในมุมผมอะผมว่าณตอนนี้คือน่าปั้นที่สุดอะน่าปั้นจริงๆนะครับ ซึ่ง คลิปที่แล้วเนี่ยผมทำไปนะครับ ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเอ้ย ซึ่งหลายคนนะคลิปที่แล้วที่ผมทำไปหลายคนก็บอกว่าเออจริงๆแล้วว่าคุกกี้ตัวละครนะอย่างตัวละครอะไรนะอย่างคุกกี้นี่นะครับ คลิปที่แล้วที่ผมทำไปเนี่ยอย่างคุกกี้เนี่ยทีรามิสุเนี่ยมันก็น่าปั้นใช่ไหมเอามาเล่นได้ด่าน1กับด่าน3เนาะที่เล่นได้นะครับนะที่เล่นได้จริงๆนะครับ แต่ในมุมผมนะที่ผมพูดก็คือผมอยากจะแบบเป็นให้ผู้เล่นใหม่ไงก็คืออารมณ์แบบว่าอันเนี้ยผมไม่ได้มาแบบมาโต้แย้งนะไม่ได้มาแบบไม่ได้มาคือในมุมผมอะผมมองว่าผมอยากให้ผู้เล่นใหม่เนี่ย ได้ปั้นตัวละครที่มันคุ้มจริงๆอะถึงว่าผมยอมรับนะว่าด่าน1กับด่าน3เนี่ย ทีรามิสุเนี่ยเล่นได้ก็จริงนะครับแต่ผมคิดว่าเรารอถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยรอไปปั้นตัวละคร epic ที่มันตบดอกบัวเลยไหมแบบมีโอกาสที่จะแบบตบไปเลยอะครับเนาะตบตัวละครใหม่อะไรไปเลยอย่างนี้มันจะคุ้มกว่าหรือเปล่าในมุมผมนะที่ผมคิดนะแต่ถ้าใครแบบอยากเอามาเล่นด่าน1กับด่าน3ก่อนแบบผมไม่มีตัวก็ปั้นมาได้นะสำหรับตัวละครทีรามิสุนะแต่ในมุมผมผมมองว่าเราไม่ต้องรีบปั้นก็ได้นะครับเราก็เล่นตัวละครกากๆคือทุกคนเข้าใจไหมครับว่าอารมณ์แบบว่าเรายอมกากไปก่อนนะครับพอเรามีของแล้วเราปั้นเก่งไปเลยครับก็คือตอนแรกยอมกากนะครับก็คือเล่นกากๆไปก่อนเล่นแบบถึงจะถ้วยลดแต้มไม่ได้ก็ยอมไปก่อนแล้วพอเรามีของเรายัดไปเนี่ยเราเก่งแน่นอนนะครับแล้วพอเก่งแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆมันจะค่อยๆเก่งไม่ใช่แบบ เรายอมปั้นทุก patch ทุก patch ทุก patch นะครับสุดท้ายปั้นไม่ทันนะครับของไม่พอสุดท้ายก็จบนะถ้าเราของไม่เยอะจริงนะครับก็นะตอนนี้ขอพูดไปนะครับก็อยากให้เข้าใจกันในมุมผมนะก็โอเคนะครับมาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมจะมาพูดนะครับตัวละคร epic ที่น่าปั้นนะตรงนี้นะครับก็หลายคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมผมถึงไม่พูดเอาไปเป็นผลัด2นะที่น่าปั้นครับเพราะผมคิดว่าอย่างเชช็อกโก้นะขอพูดเลยนะครับตัวละคร epic ที่น่าปั้นที่สุดนะตอนนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครเชช็อกโก้ของผมนะครับซึ่งเนี่ยเหมาะเป็นผลัด2ที่สุดนะตอนนี้นะถามว่าคุกกี้ epic ตัวไหนน่าปั้นที่สุดนะครับในมุมผมนะถึงคุกกี้เชช็อกโก้เนี่ยอาจจะเอาไปเล่นในผลัดแรกไม่โหดนะครับแต่ในมุมผมอ่ะผมคิดว่าควรปั้นที่สุดนะควรปั้นที่สุดนะครับถึงแบบจะไม่ได้เอาไปเป็นผลัดแรกก็จริงนะครับแต่ในบรรดาคุกกี้ epic เนี่ยผมว่า เชช็อกโก้เนี่ยน่าปั้นจริงๆนะครับน่าปั้นมากๆเอามาใช้เป็นผลัด2ได้หลายด่านมากนะครับ Breakout ก็แต้มก็ดีนะครับเนาะในอย่างเชช็อกโก้นะครับ คลิปนี้ผมขอจะพูดละเอียดนิดนึงนะเพราะว่าตัวละครเชช็อกโก้หลายคนเห็นบ่นกันใน stream นะพูดกันว่าเอ้ยทำไมเชช็อกโก้อ่ะผมแบบบางทีผมเล่นเชช็อกโก้กับโสมอ่ะบางทีโสมได้คะแนนเยอะกว่าบางทีเชได้คะแนนเยอะกว่านะครับทุกคนต้องเข้าใจ ตัวละครเชช็อกโก้นิดนึงนะอันนี้ผมอยากจะพูดให้ละเอียดจริงๆนะเผื่อแบบบางคนรู้ก็จะได้แบบเข้าใจว่าทำไมบางทีแต้มเรามันถึงน้อยแต้มเราถึงอะไรนะก็เดี๋ยวเล่นให้ได้เพชร200เลยละกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะสังเกตได้นะครับว่าเชช็อกโก้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่มันจะมี skill เล็ก3 skill ด้วยกันนะฮะแล้วก็ skill ที่3เนี่ยจะเป็นการพุ่งนะครับเป็นการแบบใช้ skill ใหญ่นะผมเรียกว่า skill ใหญ่นะครับ skill เล็ก3ครั้งแล้วก็ skill ใหญ่1ครั้งนะแล้วก็กลับไป skill เล็ก3ครั้งอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งทุกคนเห็นไหมนะครับว่าถ้าหลอดสีส้มเนี่ยมันเต็มเมื่อไหร่เนี่ยการที่เราจะกดใช้ความสามารถคือให้เรากระโดด2ครั้งนะครับกระโดด2ครั้งนะครับมันจะใช้ความสามารถให้นั่นเองนะครับอ่ะกระโดด2ครั้งจะใช้ความสามารถให้นะครับ อันนี้รอบที่2แล้วนะ skill ที่2แล้วเดี๋ยวดู skill หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมี skill ใหญ่เนาะเดี๋ยวผมจะมาพูดนะว่าทำไมหลายคนถึงงงว่าทำไมเชช็อกโก้ผมเล่นแต้มไม่ดีเลยนะครับทำไมแต้มไม่โหดเลยนะครับนี่ skill ที่3นะครับต่อไปสุดท้ายก็จะเป็น skill ใหญ่นั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ นี่ครับ skill 3 skill 3นะครับเนาะยังไม่ skill ใหญ่เนาะมี4 skill เลยเหรอเยอะจังนะฮะ โอ้แสดงว่าผมเข้าใจผิดนะ โอเคผมเข้าใจผิดทุกคน เชช็อกโก้ไม่ได้มี skill ใหญ่ skill ใหญ่ผมไปจำผิดนะครับ skill ใหญ่ของมันคือ candy พิเศษนะครับที่จะเป็นช่วงท้ายที่พุ่งนะครับเนาะ จะเป็นช่วงท้ายที่พุ่งเห็นไหมโอเคโอเคเข้าใจแล้วขออภัยนะครับคือ skill ใหญ่เนี่ยมันจะเป็น skill candy นะครับผมเรียกว่าเป็น skill ใหญ่เพราะว่ามันพุ่งไปเลยทีเดียวนะครับจะเป็น skill candy นะครับเนาะเดี๋ยวผมมาพูดกันนะหลายคนนะครับสงสัยนะครับว่าทำไมตัวละครเชช็อกโก้เนี่ยบางคนถึงเล่นได้แต้มเยอะบางคนถึงเล่นได้แต้มน้อยนะครับถามว่าทำไมนะครับหนึ่งเลยนะครับคือเวลากด skill นะครับให้เรารีบกดแบบนี้เลยนะครับผมแนะนำนะครับ แนะนำมาให้รีบกดเลยนะครับเพราะว่าบางด่านเนี่ย เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับเพราะว่าบางด่านนะครับอาจหลายคนที่สงสัยว่าทำไมผมถึงบางคนผมเล่นโสมผมเขาได้คะแนนดีกว่าเชช็อกโก้นะครับคือหนึ่งเลยนะครับเชช็อกโก้เนี่ยพอเวลา skill มันขึ้นหลอดสีส้มเมื่อไหร่ให้เรากดกระโดด2ทีเพื่อใช้ skill นะครับถ้าเราไม่กดใช้กระโดด2ทีนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับถามว่าสมมติว่าผมเนี่ยไม่ยอมไม่แบบสมมติว่าบางคนนะสงสัยว่าทำไมถึงแต้มน้อยใช่ไหมบางทีนะถ้าผมแบบรอแบบ skill ส้มใช่ไหม skill ส้ม skill ส้มนะครับแล้วผมไม่กดกระโดด2ทีผมกดกระโดดทีเดียวอะไรเงี้ยนะครับกดกระโดดทีเดียวเพิ่มยังไม่ใช้ skill และถามว่าถ้าเรายื้อไปเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับการอ๋อแล้วมันเป็น <laughs> การที่เรายื้อไปนะครับข้อเสียเลยนะครับให้เราสังเกตนะครับคือถ้าเรายื้อ ถึงเราจะไปยื้อใช้ช่วงสิ่งกีดขวางหรือสิ่งที่มันแบบจำเป็นก็จริงนะครับแต่มันจะเสียโอกาสตรงที่เลือดเราลดนะครับอ่ะเลือดเราลดแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับเลือดลดก็คือบางด่านเนี่ยเลือดลดนะครับทำให้เราแบบใช้ skill รอบสุดท้ายไม่ทันนะครับก็คือจะไปยื้อช่วงสุดท้ายไม่ทันนะครับถามว่าจะไปยื้อหลายคนก็สงสัยว่ายื้อยังไงนะครับยื้อยังไงก็คือทุกคนเข้าใจไหมว่าถ้าเราหลอดส้มปุ๊บนะครับถ้าเราไม่ยอมใช้เนี่ยลดเลือดมันจะลดขึ้นเรื่อยๆนะครับปกติแล้วนะครับอ่ะอันนี้ผมอธิบายเข้าใจนะครับปกตินะอันนี้ผมสมมุตินะ หนึ่งขวดเลือดใหญ่เนี่ยนะครับเนาะตรงเมาส์ผมเนี่ยหนึ่งขวดเลือดใหญ่ตรงนี้นะครับผมสามารถใช้ skill เชช็อกโก้เนี่ยที่มันเป็นสีส้มเนี่ยได้10ครั้งนะครับก็คือผมจะกดเหลืองมากระโดดกระโดดพอดีเนี่ย10ครั้งแต่ถ้าในเมื่อใดนะครับที่แบบ ครั้งที่8อะครั้งที่8ผมกดใช้ไม่กดใช้นะครับผมยื้อไปก่อนนะครับยื้อไปยื้อไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยไปกดใช้แบบประมาณ 4-5 วิอะไรเงี้ยและทำบ่อยๆนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับจะทำให้โอกาสการใช้ skill เราน้อยลงจากปกติแล้วอ่ะขวดเลือดเราเนี่ยมี10เนี่ยสมมติว่าขวดเลือดใหญ่เนี่ยนะครับไม่ใช่ดิเลือดใหญ่เต็มทั้งหมดเนี่ยทั้งใหญ่เนี่ยเราใช้ได้10ครั้งนะแต่ถ้าเรายื้อไปเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆ9ครั้งบ้าง8ครั้งบ้างเต็มที่ก็7ครั้งเนาะหรือไม่ก็6ครั้งอะไรเงี้ยนะครับถ้าเราใช้ไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราใช้ skill คุกกี้เชช็อกโก้เนี่ยมันต้องดูนิดนึงนะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมเปิดมาก็พยายามใช้ได้ก็ใช้ไปเลยนะครับเนาะมันบางด่านมันโอเคไงแบบบางด่านเขา fix ว่าแบบช่วงสุดท้ายเนี่ยมันต้องใช้ skill ทันนะใช้ skill ทันแล้วมันจะได้ระยะขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วทำให้แบบเราได้คะแนนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับก็จะเป็น candy พิเศษนะครับความสามารถของเชช็อกโก้ที่เรารู้กันดีนะครับอย่างเงี้ยนะครับสมมติอย่างเงี้ยผมใช้มาแล้วนะครับ เห็นไหมใช้มาปุ๊บนะครับผมใช้มาปุ๊บ แล้วเห็นไหมครับเลือดแค่เนี้ยผมจะใช้เลือดแค่เนี้ยผมจะใช้ skill รอบสุดท้ายไม่ทันนะถ้าผมเก็บผลเล็กมาไง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่ายื้อยังไงเนาะ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะเผื่อใครสงสัยว่าทำไมสมได้คะแนนดีกว่าอะไรเงี้ยเล่นเชช็อกโก้ไม่เห็นมันเล่นยากนะจริงๆไม่ยากนะครับแค่เรารู้เทคนิคนิดหน่อยนะครับมันก็โอเคแล้วเราพยายามรู้เทคนิคนิดนึงนะไอ้สมมตินะเดี๋ยวเนี่ยสมมตินี่นะผมนะครับผมจะยื้อนะครับยื้อระยะโดยการที่ยังไม่ใช้ skill นะครับ ชึบชึบไม่ได้นะครับก็ชนไปนะครับก็คือผมจะยื้อระยะนะครับก็คือผมอยากจะที่ผมพูดก็อารมณ์แบบว่า ใช้ skill พยายามใช้ ให้เร็วนิดนึงนะครับอย่าไปยื้อนานยื้อนานก็คือข้อเสียก็คือเลือดเราเนี่ยมันลดขึ้นเรื่อยๆและเลือดลดขึ้นเรื่อยๆนี่ก็จะเป็นข้อเสียก็คือปกติแล้วอ่ะพอเวลาเรา skill มาใช่ไหม skill ส้มมาปุ๊บนะครับเรากดใช้ปุ๊บใช้เสร็จ ใช้เสร็จมันก็จะรีใหม่เรื่อยๆนะครับขวดเลือดก็ไหลๆไปเรื่อยๆขวดเลือดนี่มันไหลตลอดอยู่แล้วแต่ถ้าเรายื้อระยะไว้ไหลนะครับสีส้มเราไม่ยอมใช้มันก็จะกินเลือดไปฟรีๆก็กินขวดเลือดไปฟรีๆกินขวดเลือดไปฟรีๆนะครับก็จะทำให้แบบโอ้เราค่อนข้างที่จะแบบใช้ skill ได้บางทีแบบ skill รอบสุดท้ายปกติเราบางคนเคยสังเกตไหมว่าเอ้ยทำไมในคลิปเขาใช้ทันทำไมเราใช้ไม่ทันนะครับเป็นเพราะว่าเราแบบกดเราแบบไอ้นี่ไงเราแบบ กะจังหวะการใช้ skill ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นส้มมานะครับพยายามกดใช้ไปเลยนะครับมันจะดีเนาะอุ้ยโดนหน้าตัวเองนะครับเนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้อยากจะพูดให้ละเอียดจริงๆนะครับก็หลายคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะยังงงอยู่นะครับแต่ก็สังเกตนิดนึงว่าแบบ พยายามใช้ skill รอบสุดท้ายให้ทันนั่นแหละนะครับก็คือ พยายามพอผมแนะนำว่าถ้า skill ส้มมากดใช้ไปเลยดีกว่าแบบนี้มันจะโอเคกว่านะครับมันจะทำให้เรามีโอกาสใช้ skill ได้ไวด้วยนะครับเนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะก็มาพูดกันเท่านี้เนาะก็แล้วแต่คนนะบางคนเขาเล่นเซียนแล้วเขาก็ไปประยุกต์ใช้แบบเวลานิดนึงข้างหน้ามีอุปสรรคนิดนึงก็ยื้อไปนิดนึงไปรอใช้ skill อุปสรรคได้คะแนนดีคะแนนทำลายอะไรอย่างงี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ